ภาษาใต้วันละคำ แคบ แล้วก็อันนี้อะไรครับ แหลง
แหลง
แหลงของพี่เบียร์
แหลง
แคบ แหลง โอเค
หอหีบเหรอ
ใช่ค่ะ
สระอิตรงไหนอ่ะ
ตรงวอแหวนค่ะ วอแหวนโหพี่ปุ๊กลายมือสวยเลย
ตอนนี้ว่าแหวน
ครับ แล้วก็สระอิ
สระอิ
กัน
สระอิแล้วก็อะไร
สระอิแล้วก็ดอเด็ก อ่านว่า
หวังเวอร์
ภาษาใต้วันละคำอ่านว่า
หวังเวอร์ คง คง
เป็นผลไม้สีเหลืองๆที่
lemon
daddy ชอบกิน
lemon
No
orange
no
corn
yeah <laughs> ใช่ครับ
ข้าวโพด ข้าว
อย่านะ เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งสีเหลืองๆเหมือนกัน และมีหลายตา
Lemon
มีตาเยอะๆ
lemon
No ไม่ใช่
pineapple
เนี่ย <laughs> คำว่าสับปะรดค่ะเขียนสับปะรด
pineapple pineapple 어떻게
พันพรื้
พันพรือ
พันพรื้
พันพรือ ยอ
พันพรื้แปลว่าอะไร
ยังไง
ใช่
ยังไง
พันพรื้
ผันพือผันปรืออย่างชัว
ไม่ใช่อย่างชัว
อย่างชัว
แปลว่า
อย่างแปลว่าอะไร
ลองคิดสิ แปลว่าดีขึ้นลูกเหมือนเวลาไม่สบายใช่ไหมแล้วก็บอกว่า ดีขึ้นแล้วคอยยังชัวเข้าใจไหมคะ
อย่างชัว
ดีขึ้นใช่
คอควายเหรอ
ขอไข่ลูกขึ้นทีนี้ทั้งสองคนทำเป็นภาษาอังกฤษข้างหลังเองเลยค่ะว่างเวิร์ด
One word
เป็นห่วง
เป็นห่วง
แล้วภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ เป็นห่วงภาษาอังกฤษว่าอะไร
Worry
โอเค
อย่างชัว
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 แปลว่าภาษาไทย
Better คำแรกนะคะแคบ
แคบ
แคบแล้วก็เร็วมันแปลว่าเร็วรีบแล้วก็ it's in hurry and แปลว่าพูด and speak
โอเค ต่อมาว่างเวิร์ด
ว่าง word แปลว่าเป็นห่วง worry
คง
คงข้าวโพด corn
โอเค
ยา นับ แปลว่า สับปะรด pineapple ผันพรือ
พี่ปีน่าเขียนให้อกให้กดเสียงต่ำลงด้วยใช่ไหมคะ
ผันพรือ
อ่า
แปลว่า ยังไง
อ้าว ภาษาอังกฤษเหรอคะ
How?
โอเค
How แปลว่าดีขึ้น
ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
Better.
โอเคอ่ะ แคบ
แคบ
แรง
แรง
ว่างเวิร์ด
ว่างเวิร์ด
คง
คง
อย่านัด
อย่านัด
ผันพรือ
ผันพรือ
ยังชัว
อย่างชัว
ได้ไปละ6คำวันนี้
แคบ แปลว่าเร็วกับรีบ ภาษาอังกฤษคือ hurry
แรง
แหลง
ต้องตามเสียงแม่ลูกแรง
แรง แปลว่าพูด ภาษาอังกฤษคือ speak
โอเค ว่างเวิร์ด
ว่าง word แปลว่า
เป็น
เป็น ห่วง worry
เนี่ย
คือภาษา
อังกฤษ
อังกฤษ
โอเค คง
คง แปลว่าข้าวโพด corn
โอเค อย่านัด
อย่านัดสับปะรด pineapple
โอเคครับ พันพรือ
พันธุ์คือ ยังไง how
โอเคครับยังชัว
อย่างชัว แปลว่าดีขึ้น better
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> คุณครูไปแล้วนะ คุณครูภาษาใต้ไปแล้วนะ โอเค